เรื่องไอ้ลิกอะ
อ๋อเออ
ใช่ได้หลงอ่ะ
ไม่งั้นก็แฟนไอแฟนไอ้นี่อยู่ไหนอะแฟนไอ้ลิกอะ
เออมันต้องดู
ไม่มีว่ะ
ไอ้หลงแฟนลิกอะ
ไม่ผมว่ายากเว้ยกว่ามันจะเข้าอ่ะ
ไอ้ฟังนะเดี๋ยวโทรให้กูมีเบอร์กูมีเบอร์เดี๋ยวโทรให้
เธอ
ว่าไงเธอ
เขาเจ็บเจ็บเจ็บอะเจ็บมาก
ไม่หรอ
เร็ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยไปคุยตรงอื่นแป๊บ อ๋อไม่อยู่เชียเอ้ย
แล้วไงอ่ะความโทรก็ล่ะ
เซอร์ไพรส์แบบธรรมดาปะล่ะ
เออเดี๋ยวค่อยแบบธรรมดาก็ได้
เฮ้ยนี่ ไอ้หลงมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ ให้ให้ให้เป็นไอ้นี่ มะนาวมาช่วยให้แก้เป็นมะนาวอ่ะมาบอก แล้วมันยืนหน่วยเฮี้ยกับมะนาว
เรียกมาแล้ว
บอกให้มะนาวมาบอกให้แก้มะนาวแก้เป็นคนบอกว่ามะนาวพูดว่า เห็นลิกอะปลอมตัวเป็นนากาแล้วมาตีลิเบอร์ตี้แล้วเดี๋ยวเราไล่ออกแก๊งแกทำให้แบบดูเรื่องใหญ่โตเลย เออโอเคป่ะไอไอบุเรืองมึงเตรียมเมียงไว้ดิ
อะไร
บอกว่าให้มะนาวเป็นคนมาบอกว่าลิกปลอมตัวเป็นพวกนากามาตีลิเบอร์ตี้แล้วเดี๋ยวเราเราแกล้งทำเป็นแบบไล่ออกแก๊ง
อะไรนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
บอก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 มะนาวว่าอะไรนะ
บอกมะนาวว่าไอริกปลอมตัวมาเป็นนากา
<coughs>
แล้วก็มาตีพวกลิเบอร์ตี้แล้วเราจับได้
เออเราเราเราจะไล่ออกแก๊ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกมันออกมาดีกว่าพี่เอาไหม
เออเออ
เออเรียกเรียกมะนาวเหรอ
เรียกมะนาวดิจะเรียกไอริกออกมาทำไมอะ
เออพี่ก็ถามแปลกๆเนาะ
ไอ้เหี้ยจะรู้มึงเหรอ
ไม่แล้วแล้วตอนนี้เราก็คุยให้มันเห็นเลยเออแบบว่าเออว่าเราคุยกันอยู่ว่ามะนาว
เออไม่เดี๋ยวเราก็บอก
เออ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 
มาฟ้องเออก็
มึงก็บอกไปเลยว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายก็เดี๋ยวเราแยกย้ายบอกให้ลิกไปทำงานก่อน
เออเออเออ
ไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะมันเก็บรถแบบเนี้ยผมกลัวแม่งออกเมืองเว้ยไอริกอะ
นั่นน่ะดิ
เพราะว่ามันนี่มันดึกแล้วนะตีหนึ่งแล้วนะ มีอย่างนึงก็คือเราเล่นละครเลย ตอนนี้ให้มะนาวพูดใส่หน้าเรา
ไปดิไปดิไอไอบุญเรือง โทรเลย
มาแล้วเนี่ย มาแล้ว
สดเลยพี่ เดี๋ยวพี่เข้ายิงไง
ว่าไงเธอ
เธอ
นี่เดี๋ยวพี่แค่เข้าไปยืนข้างในแล้วเดี๋ยวเป็นมะนาววิ่งเข้าไปแล้วมะนาวพูดเลย
ว่าไง พูดว่า
เนี่ยเจอคนในดูไว้ปลอมตัวเป็นนากาแล้วก็มาตีน่าจะลิกมั้ง
ไม่ใช่พูดเลย
พูดใส่ใครพูดใส่มันเหรอ
พูดแบบว่า พูดใส่ดิ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอพวกพี่ให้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 พวกพี่เข้าอยู่ในโรงพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวมะนาวเขาวิ่งมาพูดเดี๋ยวพี่ยืนตรงลิกกันแหละ
ก็เดี๋ยว พี่เขาเดินเข้าไปในโรงพยาบาลไง
ได้ได้ได้
โอเคโอเคเอามาเลยมาเร็วไอ้หลง
เอาแบบ inner เลยนะ
มะนาวมะนาวเอาแบบเรื่องเลยนะ
นี่ไง
ทำไมวันนี้แบบแปลกๆไม่ค่อยเจอ นี่ พี่เฉินไอริกเหม่อ เดี๋ยวผมตามไปก็ได้พี่ไปก่อนเลย
อ้าว ไม่ไม่ไม่เป็นไร ไอสัตว์มันเหม่อ มันเหม่อ
โทมัสโทมัสเชลบี้คือใครวะ ไอ ไอ จี ไอ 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 จี เอส เหรอ
เนี่ย โดนสี่
นั่นนาขอนอนก่อนนะ
ไม่น่าสี่ผมว่าน่าจะสิบ
เอ่อเมื่อกี้โทมัสผมได้ข่าวผมมีไปคุยคุยมาแล้วเมื่อกี้ เอ่อเขาพูดกับผมมาว่าคือว่าที่เขาอธิบายมานะครับเขาบอกว่าทางนี้เอ่อ บี ซี เห็นว่า บี ซี มันมันมันจะแยกกันแล้วมั้งครับไม่มีไม่มีใครเข้ามามามานี่มาทำแก๊งต่อแล้วโทมัสมาเลยคุยว่าแบบมันเจอเห็นไอ้นี่มาชวน พวกนากามาชวนมันก็เลยไป เห็นบอกว่ารู้คนคนชื่อเด็กดีมาชวนมั้ง
อ๋อครับ
ใช่เห็นบอกว่า บี ซี มีคนเดียวมั้งที่เข้าที่เข้าไปมีโทมัสคนเดียว
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ ไอ้หลงพี่สาวขอเบอร์ด้วยว่ะมึงไปติดตังค์เขาเหรอวะ
อยู่เฉยๆก็มีคนขอเบอร์ว่ะเต็งมา
พี่ลงสวัสดีครับ
มีคนติดตังค์ไปมึงไปยืมตังค์เขาไปเหรอไอ้หลง
เขาน่าจะลืมเกงในไว้บ้านกูมั้ง
ไอ้หลงบ้านมึงทำซักรีดเหรอ
แต่ไม่ขืนใจเขาอะ
บ้านมึงทำซักรีดเหรอ
เออแม่กูทำที่อะไรเนี่ย
อยากนอนตรงไหนนอนได้บ้าง
ข้างในเลย
ห้องในมันเต็มแล้วพี่เฉยไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เชียร์เมื่อกี้ลิเวอร์ตี้โคตรโหดเลยว่ะ นั่นไงเอเลี่ยนไปแล้วติดคุกไปอีกหนึ่ง
ไอเอเลี่ยนเอ้า เอ้าไม่มีใครอุ้มเอเลี่ยนมาหรอ
ไม่ทันนะดิตำรวจเข้าไว
สรุปสรุปมันตายพ่อแม่มันเลยมันสรุปพ่อแม่มันเลยมันโดนในนั่นต่อยเออหมัดเดียวสองคนเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เฮ้ยเนี่ยมาเถอะมาแล้ว
แต่แต่คิงคอง
บอยบุเรืองดิ
มึงแต่งตัวอะไรมึงเป็นพี่แบงค์
อย่าดูอย่ามินอย่ามิน
โทษโทษโทษ โทษโทษ
นอนลงนะมินกูอะ
โทษโทษโทษ แอนเดอะดูด้วย
หมอ
คุณหมอครับคุณหมอครับคุณหมอ
เมื่อกี้กูแอนเดอ
เฮ้ยแม่งโดนจับกันหมดเลยเว้ย โคตรเดือดเลยว่ะ
มึงรู้ป่ะกูสาวไอ้คนนึงเว้ย
ไอ้ชายบินแล้วเองเป็นเองเป็นอะไรสลบเมื่อกี้วูบเหรอ
ใช่พี่
หมอลุงหน่อยครับ
อุ้มไปลิงไปอันนี้ไม่อยู่
มาแล้วมั้งไอ้เล็กมา
อยู่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห มึงไม่ต้องนอนหรอกไปไปไป
ไม่ได้ทีเดียวกูก็ตายแล้ว
กูไม่เชื่อ
ค่ะอย่าทำกูอย่าทำกู
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องนอนว่ะแป๊บนึงพี่นอนนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวรอบนึงแป๊บนึงรอบนึงขอนอนก่อน หมอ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  หมอผมนอนหน่อยฮะ
อะไร
เนี่ยเตียงนี่เลยหมอ
เมียเหมือนใช่ไหม
เตียงเต็มมาเดี๋ยวเตียงเต็ม
โน
เอ้ไอ้นั้น
ฮะ
แฟนมึงติดคุกอะ
ผัวน้อย
ร้อยหนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้เลยหมอ
เจ็ดสี่ครับ
นี่ไงนอนกับพี่ผมไหม
ขอบคุณครับ
หมอครับหายแล้วหาย
หมอเตียงในหมอเตียงใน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 
แม่งเดินหนีด้วย
โอ้เหี้ย
แม่งโดนโคตรเยอะเลยว่ะ
แก๊งมะเนี่ยไอ้สัส
คนละสามพันนะพี่
คนละสามพันสิบคนก็สามหมื่นเหรออุ้ยก็ไม่ไม่เท่าไหร่มั้งวันนี้มันเหลือรวยไม่เหรอ
หมอครับหมอครับ
ใจดีเขารวยจะตาย
ไหนรีเบควะ
โน่น
ไหนวะ
โน่น
ขวาสุดนู่น มีตาหาวิ่งแมวไหม
เรียกกูสิ
ฮะอะไรนะ
ตรงนั้น นั้น นั้นไม่นี่หน่อยดิทำไมไอ้คิงมึงคิดว่าไงวะกูเรียกนั้นนั้นไม่สนใจ
พี่มาเลยเป็นไรไหม
ดูดิดูดิ
คือมารีหนูทำ
เออคือแบบไม่ได้เจอกันนานนะเอาตรงละไม่ได้เจอกันนานก็แบบ
คุณลิก
คิงก็ปล่อยเขา
นั้น
ไปช่วย
ทำไมคุณลิกต้องปลอมตัวมาเป็นแก๊งนากาด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เข้าใจ
อ้าว
ฮะอะไรนะ
อ้าว
นั้นลืมเหรอ
อย่ากระตย
คุณลิกทำทำไมหรอ
ไม่ใช่
ลิกปลอมตัวเป็นนากาเหรอ
นั้นลืมกันแล้วเหรอ
ไม่ไม่จริงพี่เฉิน
อ้าวทำไมคุณลิกทำเงี้ย
เนี่ยเหมือนกูคุยคนเดียวเลย
บ้าแล้วไม่แล้วไม่มะนาวรู้ว่าเป็นลิกอ่ะ
ก็นาวเห็นไง
เออเดี๋ยวผมไปคุยคนเดียวได้
เอ้าแล้วลิกทำแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ที่ไหนครับ
เอ้ยเดี๋ยวท้อว่ะ
คือนาวเห็นคุณลิกแต่งตัวเหมือนนากาแล้วก็มา
ไม่ใช่ อันนั้นมันมันแฝดเขาแฝดเขาทันเนศ
ไม่เขาจำได้หรือเปล่ามะนาวจำได้แหละมะนาวคงไม่กล้าพูดออกมาหรอก
ผมมาก
ถ้าไม่แน่ใจนาวไม่พูดอยู่แล้วคุณลิก
เป็นเดี๋ยวนี้ลิกพูดจริง
เอ้ยลิกผมว่าแบบนี้มันมันไม่โอเคหรือเปล่า คือผมงงว่าทำไมอยู่ดีลิกถึงปลอมตัวอันนี้ผมผมขอฟังจากลิกก่อน
ๆเนี่ยลิกทำไม้พี่ทั้งวันเลยนะ และลิกมีพยานด้วย
ไม่ลิกแล้วอย่างนี้คือผมโอ้ยอย่างนี้
ผมก็รู้มาเหรอ
ไม่อย่างนี้มันก็ไม่โอเคหรือเปล่า
คือนาวอ่ะ ตอนแรกนาวก็ไม่มั่นใจนะลองแบบว่าปรึกษาบุญเรืองและทำไมเธอไม่พูดบ้างอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ที่เขาส่งรูปให้เธอดูใช่ใช่ไหม
เอาจริงๆอะ ผมไม่อยากจะบอกไงเดี๋ยวมันจะมีเรื่องใหญ่ด้วยละแต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นลิกอยู่แล้ว แต่ตอนแต่ถ้าไม่เห็นกับตามัน ผมก็เสียความรู้สึกอะเอาจริงปะ
ผมเสียใจว่ะ
ไอ้หลงนี่มึงรู้เรื่องนี้ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้
ตอนแรกผมคิดว่าเปลี่ยนเสื้อเฉยๆจริงๆเข้าไปเปลี่ยนเสื้อแล้วอยู่ดีปุ๊บผมก็เลยขับผ่าน หมอของโรงพยาบาลน้อย แล้วไปมามาโอ้
ใช่เหรอ
มึงดูมึงดูรูปที่มันน่าส่ง
ตอนแรกนาวจะไม่พูดแล้วแต่ว่านาวก็แบบว่า
ใช่
คือตอนนี้นาวก็เหนื่อยพอ
ไอ้อย่างงี้ถ้างี้ตามกฎแก๊ง
แต่คุณลิกยังมาทำแบบนี้อีกอะ
ถ้างี้ถ้าตามกฎแก๊งเรากูก็บอกลิกได้อย่างเดียวเลยอะ ว่า Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy birthday Happy birthday
ไอหมอมึงไม่มา happy birth ล่ะ
Happy birthday to you แต่มันเกิดไม่ได้แต่มันเกิดแต่มันเกิด
คนที่บอกไอ้ดาว
หยอก
บอกเล่นแล้ว
พี่เฉินโคตรแสบเลย
หยอกหยอก
ไม่แล้วอีกอย่างไอโยมให้กูทำเหี้ยอะไรมะนาว
หยอกหยอก
ไอ้เหี้ยก็อยู่ๆมึงก็ให้กูเล่นเนาะ
เอ้ยถูกแล้วมันเกิดเว้ยเลขสิบสามเลขอาถรรพ์คนที่อาถรรพ์ที่สุดในดูไว้ มีความสุขมากครับมีความสุขมาก
วัน เกิดก็วันเกิดวันที่สิบสาม
มีความสุขมาก
สุดยอด
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ใช่เขาเกิดสิบสี่สิบสี่หรือเปล่า
เออ
ส้นตีนจริง
เฮ้ย ไปคุยที่สอนอกันปะคือเขาจับเอเลี่ยนอยู่คุกเดียวกับพวกนากาวอะ
โอ้โห
แล้วอยู่ห้องเดียวกันเลย
โอ้โห
เละเละเลย
ๆเล็กเป็นโจ๊ก
ครับ ครับขอบคุณ
เพื่อนไปไหนวะ
หมอ หมอ เฮ้ย โอ้โห ลืมกูหมดเลยหมอเดี๋ยวเพิ่งหมอ หมอ
ออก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 
เฮ้ย ตามหมอให้กูก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยลืมเลยว่ากูกูนอนดึงเวลาด้วยเฮ้ย
เราไปพี่เฉิน
กูตัวนอนดึงเวลาไอ้เวน
เออ
โอ้โหแล้ว
หมอไปครับไม่มีเคสแล้วครับไปเลยครับ
ตกใจเลยนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตอนแรกก็กลัวจะไม่ทันเลยแหละ ก็เลยคุยว่าเฮ้ยเหี้ยแผนรวบรัดเลยแล้วกัน
ไม่แต่ถ้านานวันนี้ก็อึ้งอยู่นะเมื่อกี้ผมว่าน่าจะช็อกอยู่ไม่พูดเลย
เออ เออพี่ก็ว่าเมื่อกี้ช็อก
ดีโห
เมื่อกี้ช็อกอยู่ เมื่อกี้ช็อกอยู่